ใครที่ดูขวัญชัยอยู่นะก็ใช้คลิปนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับดูเลยครับว่าไอ้เจ้าตัวหัวข้อที่เราจะต้องทำการตรวจสอบจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เลยครับใช้คำว่า90%เลยก็ว่าได้นะทุกคนเนี่ยจะรู้สึกมีความกังวลครับว่านำรถเข้าศูนย์บริการเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะต้องสูงกว่าการนำรถเข้าศูนย์ข้างนอกแน่ๆนะครับซึ่งขวัญชัยก็บอกได้เลยครับว่าก็อ้างอิงตามตัวนี้เลยนะเนี่ยรายการบำรุงรักษานะครับตามระยะของเจ้าตัว FXZ360 นะครับไม่ต้องตกก็เป็นหัวข้อยอดฮิตนะครับก็คือการตรวจสอบนะครับระยะนะครับลิ้น
ข้อต่อมานะครับใจนะว่า
IDA เสียก็คือการปรับตั้งวาล์วนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นความถี่เหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับอยู่ที่ 40,000 นะครับ 40,000 80,000 นะครับ 120,000 160,000 นะครับแล้วก็ 200,000 นั่นเองนะครับ รู้เรื่องรถบรรทุกกับขวัญชัยวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาดูนะในเรื่องของตารางการบำรุงรักษานะครับเครื่องยนต์รหัส 6UZ1 นะครับตัว 360 นะครับมาดูกันก่อนนะว่าเจ้าตัว 6UZ1 เนี่ยอยู่ในรถรุ่นไหนบ้างนะครับตัวแรกนะครับ FXZ360 นะครับ10 ล้อ 2 เพลานะครับ GXZ360 นะครับหัวลาก 2 เพลานะครับแล้วก็พี่ใหญ่สุดนะครับ FYH360 นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันว่าหัวข้อเนี่ยที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยเป็นอย่างไรก็ขอหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้หน่อยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อที่จะมีกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคมาดูหัวข้อในการตรวจสอบก่อนนะครับเครื่องยนต์รหัส 6UZ1 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับมาตรฐานยูโร3นะครับมาตรฐานยูโร3ก็มีการถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 20,000 หรือว่า 6 เดือนนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับวิ่งมากก็ใช้เกณฑ์ของ 20,000 นะครับวิ่งน้อยนะครับระยะเดือนมันจะมาถึงก่อนก็ใช้เกณฑ์ของ 6 เดือนนะครับซึ่งการรับประกันเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับโดยการแบ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็นปีที่ 1 ถึงปีที่2นะครับแล้วก็ปีที่ 3 ถึงปีที่ 5 นะครับส่วนในเรื่องของคูปองส่วนลดนะครับก็อันนี้ขวัญชัยพูดเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 8 มีนา 2567 นะก็ไม่รู้แหละว่าคลิปที่ขวัญชัยปล่อยไปชุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ไปอีกประมาณกี่ปีนะแต่ว่า ไอเรื่องของส่วนลดน่ะมันจะแบ่งออกเป็นมันจะเปลี่ยนเป็นช่วงๆนะครับใช้คำนี้ดีกว่าอาจจะต้องดูนะว่ารถของเราเนี่ยได้คูปองแบบไหนนะครับเนาะก็อันเนี้ยมันจะได้เป็นส่วนลดท้ายบิลนะครับเขาเรียกว่าส่วนลดท้ายบิลนะก็จะมีให้ทั้งหมด10ใบนะครับก็ตีความง่ายๆก็คือนำรถเข้าสู่บริการ10ครั้งแรกนะครับมีส่วนลดให้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับจนถึงครั้งที่10นะครับส่วนหัวข้อนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบนะเดี๋ยวขวัญชัยพาไปดูนะครับเนาะก็อ้างอิงตามตัวนี้เลยนะเนี่ยรายการบำรุงรักษานะครับตามระยะของเจ้าตัว FXZ360 นะครับไม่ต้องตกใจนะว่า ไอ้เจ้าตัวตารางตัวนี้เนี่ยใช้กับ GXZ360 ได้ไหมใช้กับ FYH360 ได้ไหมใช้ตัวเดียวกันนะครับใช้ตัวเดียวกันแต่อาจจะมีหัวข้ออื่นเพิ่มมาอันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะของรถก็แล้วกันนะครับเนาะแต่หัวข้อหลักๆนะครับจะเหมือนกันนะครับหัวข้อแรกนะในเรื่องของน้ำมันเครื่องไส้กรองและการตรวจสอบนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้เบอร์ 15W40 นะก็มันใช้เป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดนั่นแหละครับที่ ISUZU ใช้นะครับไล่ตั้งแต่เครื่องตัวเล็กสุดนะครับ 4JJ 4JH นะครับ 4HK 6HK นะครับรวมไปถึง 6UZ นะครับใช้เป็นเจ้าตัวเบอร์ 15W40 นะครับน้ำมันเครื่องนะครับบวกอัดจระบีนะครับอันนี้เนี่ยทำทุกๆ 20,000 นะครับเห็นไหมมันจะเป็นคู่กันเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเครื่องเนี่ยกับเจ้าตัว ชุดเนี่ยครับชุดตรวจสอบในเรื่องของสภาพทั่วไปแล้วก็การอัดจระบีนะครับทำทุกๆ 20,000 นะเห็นไหม 20,000 40,000 60,000 นะครับอันนี้เนี่ยตามรอบเลยนะครับส่วนหัวข้อไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับไส้กรองดักน้ำนะครับอันนี้เนี่ยทำทุกๆ 40,000 นะครับก็จะมี 40,000 80,000 120,000 นั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะครับเป็นสารหล่อลื่นนะครับระบบอื่นๆนะครับน้ำมันคลัตช์นะครับน้ำมันคลัตช์เนี่ยเปลี่ยนทุกๆ 120,000 นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเฟืองท้าย ลูกปืนนะครับลูกปืนหน้าหลังนะครับก็อันนี้เนี่ยทำทุกๆ 40,000 นะครับหัวข้อต่อมานะครับน้ำมัน power นะครับน้ำมัน power เนี่ยทำทุกๆ 60,000 นะครับหัวข้อต่อมาคือจาระบีล้อนะครับจาระบีล้อเนี่ยเขาจะทำจาระบีล้อหน้าหลังนะครับแล้วก็ซีลลูกปืนดุมล้อหน้าหลังนะครับอันนี้เนี่ยทำทุกๆ 60,000 โลนะครับหัวข้อต่อมานะครับเป็นงานอื่นๆนะครับอุปกรณ์ดักจับความชื้นนะครับพวก Air Dryer นะครับอันนี้เนี่ยเปลี่ยนทุกๆ 100,000 โลนะครับต่อมานะครับน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ ZF เนี่ยตัวนี้เนี่ยตรวจสอบทุกๆ 20,000 กิโลนะครับหรือ 6 เดือนนะครับเปลี่ยนทุกๆ 240,000 นะครับหรือ 24 เดือนนะครับอันนี้ก็จะมีหัวข้อให้นะครับหัวข้อต่อมานะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นนั่นแหละนะครับก็ตรวจสอบทุกๆ 12 เดือนนะครับเปลี่ยนทุกๆ 600,000 โลนะครับหรือว่า 36 เดือนนั่นเองนะครับหัวข้อต่อมานะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มระบบไฟฟ้านะครับอันนี้เนี่ยตรวจสอบทุกๆ 80,000 โลนะครับหัวข้อต่อมานะครับก็เป็นหัวข้อยอดฮิตนะครับก็คือการตรวจสอบนะครับระยะนะครับลิ้น IDA เสียก็คือการปรับตั้งวาล์วนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นความถี่เหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับอยู่ที่ 40,000 นะครับ 40,000 80,000 นะครับ 120,000 160,000 นะครับแล้วก็ 200,000 นั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะสายพานแอร์นะครับสายพานพัดลมหม้อน้ำนะครับอันนี้เนี่ยทำทุกๆ 160,000 โลนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายโดยประมาณนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายครั้งที่1เนี่ยรวมไปถึง10ครั้งแรกนะครับเขาจะมีค่าใช้จ่ายโดยประมาณมาให้รวมไปถึงส่วนลดนะครับไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยขวัญชัยเฮ้ยไปเรียนที่ไหนมาทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกันนะครับมันมีนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปนะครับตัวเลขมันถึงไม่ตรงกันนะครับเนาะก็ ใครที่ดูขวัญชัยอยู่นะก็ใช้คลิปนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับดูเลยครับว่าไอ้เจ้าตัวหัวข้อที่เราจะต้องทำการตรวจสอบจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เลยครับใช้คำว่า90%เลยก็ว่าได้นะทุกคนเนี่ยจะรู้สึกมีความกังวลครับว่านำรถเข้าศูนย์บริการเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะต้องสูงกว่าการนำรถเข้าศูนย์ข้างนอกแน่ๆนะครับซึ่งขวัญชัยก็บอกได้เลยครับว่ามันสูงกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะรู้หัวข้อที่เราจะต้องทำจริงๆอะว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างนะมันก็ดีกว่าที่เราไม่รู้อะไรเลยนึกภาพออกไหมบางครั้งเรานำรถเข้าศูนย์บริการเนี้ยโอ้โหเขาประเมินราคามาปึ้งเนี่ยโอ้โหหน้าหงายเลยก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าไอ้หัวข้อหลักๆในครั้งนี้เนี่ยที่เราจะต้องทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่มันสามารถที่จะตัดออกได้บ้างนะครับเพราะว่าศูนย์บริการนะครับเขามีหน้าที่นะครับคือเสนอนะครับเสนอเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของรถของเราเนี่ยให้ได้ยาวนานที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่มันเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเขาก็จะเสนอไปก่อนนะครับเพราะว่าบางอย่างมันยังไม่พังหรอกแต่เขาเปลี่ยนไว้ก่อนเพื่อที่จะป้องกันการที่นำรถไปใช้งานแล้วมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาอาจจะเสนอไปนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าไอ้หัวข้อที่เราจะต้องทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นเหมือนเกราะไม่รู้นะแต่สำหรับคนใช้แล้วคนใช้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราได้อย่างดีเลยว่าเฮ้ยหัวข้อที่เราจะต้องทำเนี่ยหลักๆคือเราจะต้องทำแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะต้องทำแน่ๆนะคือตารางนี้แหละครับส่วนอื่นๆน่ะ เราจะทำหรือว่าเราจะไม่ทำเนี่ยก็ปรึกษากับทางศูนย์บริการไปเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะพังมันอาจจะต้องทำจริงๆอันนี้ก็ต้องทำนะครับเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตารางการบำรุงรักษานะครับเครื่องยนต์รหัส 6UZ1 นะครับตัว360นะครับเนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอื่นๆนะครับในหัวข้ออื่นๆก็ติดต่อก็ใช้ได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับรถมือ2นะครับรถต่อสัญญานะครับก็ลองปรึกษาคนใช้ได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ0879574721นะครับขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์สาขาพิมายนะครับสี่แยกโลตัสพิมายเลยนะครับก็ติดต่อขวัญชัยได้นะครับแวะเข้ามากินกาแฟได้นะครับเข้ามาคุยกันได้เนาะวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ